กูตึงมากใช่ป่ะแบบเหมือนร่างกายมันตึงมากแล้วพอมันแบบ พอมัน เจ็บ แต่พอเข้าใจ เจ็บแบบไร้สาระ เออแต่ แอบไร้สาระนิดนึงแต่ก็
สวัสดีครับ
โอเค ก็นอนถึง
Hi.
ชอบบอกเจ็บปะ
Hello. How are you? How are you guys today? Hi. Yo สวัสดีครับพี่เอ็น ไม่เจอกันนานเลย
แล้วเราก็ยินแบบของโปรเจกต์แบบ พูดแบบ
ผมมันแบบสภาพคนเพิ่งตื่นนอน วันนี้มาเร็ว ใช่แล้ว มาเร็วดีกว่า เดี๋ยวกลัวไม่ได้มา โอ้โดนตกจากบทคุณคิมนะครับ ขอบคุณกมลนะ ขอบคุณมากเลยครับ มีละครเรื่องใหม่ไหม ก็ รออยู่ครับ ถ้ามีโอกาสก็ น่าจะมี แต่มีไปรับเชิญอยู่เรื่องหนึ่งครับผม Forever You ใช่ Your eyes is beautiful. Thank you. สวัสดีครับ อ๋อ และ from Denmark วันนี้มีบอร์ดเกมใหม่มาแนะนำครับ Bloodbound สงครามแวมไพร์ เล่นได้ 12 คน ตามหาผู้เล่นนะครับ ใครจะมาร่วมเล่นเกมบอร์ดเกมด้วยกัน Hello Hello Indonesia fan บัตรเหลือเยอะไหมอ่ะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ใบแล้วครับ ใช่ไหมพี่อาเตง พี่อาเตงบอกว่าเหลือไม่มากแล้วนะครับ ตอนนี้ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะหมดแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ อย่าลืมนะครับ มาซื้อกันได้ พรุ่งนี้จะประกาศแขกรับเชิญแล้วนะครับผม ก็ อย่าลืมครับผมอย่าลืมมีทั้งคนที่อาจจะรู้จักและอาจจะ ไม่รู้จักครับผม รับรองเป็นแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ไม่มีหนอนโทร เครื่องโทรศัพท์
ถ้าอยากรู้ว่ามีใครนะผมก็ต้องกดบัตรมาครับ เฮ้ย ชวนมาไหมนะ กิมเฮงมีเพื่อนแล้วใช่
นี่ไงเอาขึ้นมาเนี่ย
I want to take leave and not go to work. Let's do it. <laughs> Skip one day. Come to my birthday concert. ใช่ครับหวังว่าจะผ่านงานไปได้ด้วยดีครับผม เหมือนกันครับ ขอบคุณนะครับ แกง3ตัวบาทครับ ใช่ ช่วงนี้มีซีรีส์ใหม่ครับ ก็มีไปรับเชิญอยู่ครับเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าซีรีส์ตัวเองน่าจะต้องรอก่อน เสื้อผืนมอนใบ ได้ครับ ข้ามทะเลมาเลย <laughs> คิดถึงครับ คิดถึงก็ต้องมาเจอกันนะครับ หล่อมาก thank you พักอูบิน ขอบคุณนะครับ เนี่ยมาไลฟ์เนี่ยครับ จะได้ รีบขายหมดไวๆนะผมจะได้ไปซ้อมต่อ
เออเดี๋ยวซ้อม
รอชมเลยครับ ขอบคุณนะครับ อยากเล่นเกมนี้ครับทุกคน ใครว่างนะครับเรียนเชิญนะครับผม 12 คน เกมแห่งการค้นหาความจริง การลวงหลอกและหักหลัง <laughs> น่าจะสนุกนะ สงครามแวมไพร์ นี่ หุย มีมีดด้วย เป็นแบบราคา <laughs> เช็ดให้เขานะ หลังจากที่เรา ได้ กำจัดแวมไพร์ไปแล้วตนหนึ่ง ต้องเช็ดเลือดก่อน
มันหอมแล้วมันแบบ
ล้อเล่นนะล้อเล่น นี่แต่เกมนี้น่าเล่นมากครับทุกคน
ก็
นี่
จริงๆดี เออ กูห่วง แล้วกูห่วง แล้วก็
เริ่มซ้อมยังครับ เริ่มซ้อมไปแล้วครับส่วนหนึ่งเหลือต้องซ้อมแบบซ้อมโชว์ซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนแบบซ้อมร้องซ้อมเล่นดนตรีก็มีซ้อมไปบ้างนะครับ เช็ดน้ำลายครับผม <laughs> มาไลฟ์อีกวันไหนอะครับก็ ต้องมารอลุ้นกันครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมว่างตอนไหน ถ้าว่างก็จะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ
อะไรนะ อ๋อ อ่า พรุ่งนี้ชาเย็นไหม
คิดถึงก็ต้องมาเจอกันนะทุกคน วันที่23 Love you พรุ่งนี้ประกาศแขกรับเชิญจะมีไหมเหรอครับ ก็ ต้องไปรอลุ้นนะครับผม
ที่เบสิก
นี่ไปรอลุ้นกัน
อยู่หน้าบ้านเนี่ยนะเบสิก
สำหรับใครที่อยากเจอนะ
กลาง
ก็ต้องมาเจอได้
เอา
Lakers
เอาให้ทำสม่ำเสมอให้ได้ก่อนก่อน
<laughs> Long time no see Big Tae Sang
อืม
Okay, see you on your birthday concert. I will see you too. ลุ้นแขกรับเชิญนะโอ้โห <laughs> ไม่ต้องลุ้นเลยครับผม พรุ่งนี้ได้รู้แน่นอน Hello from Ireland. Wow. วันนี้มีงานครับ ใช่ Can you speak English? Yes. What do you want me to say? Hello.
Oh, thank you, Taiwanese fan. Thank you for your support and for your encouragement. Mahakita. I would love to go to Philippines and Indonesia someday. Hopefully. มีแขกโอ้พิเศษแน่นอนครับ มีทุกคนเป็นคนพิเศษแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ได้เจอกันเยอะแยะ บอกเลย งานนี้ <laughs> แต่เราจะไม่สปอยก่อนนะครับ ว่ามีใครบ้างพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน บัตรโซน A ใกล้เต็มแค่ไหนแล้วครับ นี่ผมต้องขอคีย์ข้อมูลสอบถามก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอก แต่ใกล้เต็มนะครับ มีไหมต้องไปรอลุ้นกันนะครับผมรอลุ้นรอลุ้น Oh, thank you. Love you ครับ love you. Hi, Russian fan. Taking questions like what? เป็นคนประเทศไทยครับ Thanks a lot. Love you, love you, miss you all. We'll see you on 23 October. Okay, we'll see you all. I hope you guys can come. รอลุ้นก็ดีใจแล้วนะ ใช่ เล่นเปียโนให้ฟังเนี่ย เล่นคีย์บอร์ดดีกว่าเดี๋ยวเล่นคีย์บอร์ดให้ฟังว่างๆครับ ตอนนี้
คีย์บอร์ดก็ต้องมีเสียง
ไม่มีเสียง
เสียบปลั๊กยังดูดิ
อ๋อลืมเสียบปลั๊กลืมเสียบปลั๊กตอนที่คีย์บอร์ดไม่มีเสียงครับตอนนี้ ต้องไปเสียบปลั๊กก่อน อ่ะ พี่พงศ์กดแล้วนะ โดเร็ว ทำเสียงก่อน
เดี๋ยว ดูแล้วไอ้สัส
โดเรมี
มึงเล่นนี่ดิ ไอ้อะไรนะที่เขาเล่นไล่เสียง
อ๋อ โอ้ถ้าเป็น แขกรับเชิญพิเศษเนี่ยจะมาไหมครับ ต้องมานะครับ มีเล่นเปียโนไหมครับโอ้ต้องไปรอลุ้นเลยครับ แต่อาจจะมีนะอาจจะมี หลายเพลงมาก20กว่าเพลงมันก็ต้องมีสักเพลงแหละเนาะที่เราเล่น แต่รอบนี้น่าจะหนัก แบบเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าหนักหน่วงอยู่พอสมควรเพราะว่า เป็นครั้งแรกที่ ต้องร้องเพลงแบบเยอะมากครับ หลายเพลงติดกัน แล้วก็มีแบบ โชว์ performance อะไรต่างๆอีกเต้นอะไรเงี้ยครับก็ ถือเป็นอะไรที่ challenge ตัวเองเหมือนกันครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แต่ขอไปซ้อมเยอะๆก่อนครับตอนนี้ โหเต้นก็น่าจะหลายเพลงอยู่นะครับจริงๆผมเนี่ยไม่ถนัดเลยแต่ก็ จะ ทำให้ดีที่สุดครับ จะไม่เต้นตลกแน่นอน <laughs> Yeah, I remember Myanmar มันก็ต้องได้ที่ต้องการสิครับผม แต่อย่างน้อยก็ต้องกดกันก่อนนะครับผมให้มีที่นั่งไว้ก่อนนะฮะ BTS Army yes ครับผมทำเต็มที่ครับ Fighting ครับ จะพยายามทำให้ดีแน่นอนครับไม่ต้องห่วง เต็มที่ครับเต็มที่รอบนี้ <laughs> น้องเอวหวาน ใส่สุดไม่ยั้ง <laughs> วันนี้ทุกคนทำอะไรกันครับว่างว่างใช่ไหมอยู่บ้าน กินข้าวกันยังครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เอา ไม่เอา
พวกซีรีส์ก็กำลังหาแล้วก็ดูอยู่ครับว่ามีบทไหนที่แบบ เหมาะกับเราแล้วก็หลายๆเรื่องครับ แต่ว่าอยากจะกลับมาเล่นให้เร็วที่สุดเหมือนกัน หายไปเรียนนานฮะตอนนี้ต้องใช้ละ โอ้มีคนทำงานเสาร์ด้วยครับขยันมาก
อืมได้
โอ้สู้ๆนะครับสำหรับใครวันนี้ที่ทำงานอยู่ เป็นกำลังใจให้ครับ เก่งมาก ไม่ได้ขยันแต่น่าจะต้องทำแน่เลย What is for dinner? Haven't think about it yet, but maybe something hot like soup noodle, something like that. Let's see he will come or not. <laughs> If he come, do you think you coming? มีหมูเด้งในคอนเสิร์ตด้วยไหม ถ้ามีก็ดีนะครับ น่าจะค่าตัวแพงมาก ออกจากสวนสัตว์ไม่ได้ ต้องไปจัดที่สวนสัตว์ ได้ยินเสียงเราไม่สบายหรือเปล่าครับ ก็ นิดนึงครับ มีแบบน้ำมูกนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ โอ้ย coming good see you ยังไม่ได้ไปเลยครับผม <laughs> ยังไม่ว่างไปเลยช่วงนี้ แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่เหมือนกันครับ อ๋อ อันนี้เป็น บ้านของ พี่มายพี่พงษ์ครับ ช่างแต่งหน้า ห้องผมเนี่ยยังของเยอะอยู่เลยฮะ แต่ว่าถ้าว่างๆเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์ แต่ห้องผมจะเป็นสีดำหน่อย <laughs> แต่ที่นี่จะแบบสดใสครับ อาจจะเหมาะกับการไลฟ์มากกว่า หมายถึงว่าที่นี่นะ ที่ห้องแบบ ครึมครึมมืดมืดๆเหมาะกับไม่เหมาะสำหรับการนอน ใส่แว่นก่อนทุกคน อันนี้เป็นแว่นกรองแสงครับ มันออกแบบ สีน้ำเงินนิดนึง ใช่ครับ คุ้มค่าบัตรแน่นอนฮะ เพราะว่า เพลงแบบ จัดเต็มมากครับ รอบนี้แล้วก็โชว์ด้วยครับ
ดีกว่านะถ้าไปตรงนั้นน่าจะติดมาก เพราะว่า
Yeah, I'm looking forward to see all of you guys on 23 October. ผมยุ่งมากเลยนะตอนนี้ หลังจากแบบว่าเสร็จคอนเสิร์ต ไปเที่ยวไหนดีครับทุกคน Oh, thank you very much for your support. Dipapa.
ผมว่าผมพอแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยว ผมใกล้ จะต้องไปทำผมแล้วก็ไปงานแล้วฮะ
ไปไหน
ไว้เจอกัน
ไปไหน จะรีบออกทำไม
อ้าว ไม่ให้เสร็จแล้ว
จะรีบออกทำไม
อ้าวเดี๋ยวว่าไลฟ์เสร็จแล้ว เฮ้ย คอมเมนต์ค้าง
พี่วงดูนี่ยังไอ้ฮยองซองอะไรอะ
นะ
พูดอะไร
พี่ยองซองครีเจอร์
เอออีซองคองครีเจอร์อะ
คืออะไรวะ
ไอ้นี่ไงไอ้สัตว์ประหลาดเกาหลีอะ โรงพยาบาลที่มันทำเป็นสัตว์ประหลาด
ใน Netflix ยังไม่ได้ดูเลย
หายใจไม่ค่อยออกครับ
สนุกปะ
ภาคสองเพิ่งมา
นะเอามันมีภาคหนึ่งแล้วด้วย
ครับสำหรับ ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ ก็อย่าลืมไปกดกันได้ตอนนี้ยังมีบัตรว่างอยู่นะครับผม
สัตว์พิเศษยองซอง
อืม
เหลืออีก
ที่
ไม่กี่ที่แล้วนะ คิดว่า
มันเป็นแบบว่า
อันนี้ผมคิดเอาเอง
โรงพยาบาลเกาหลีในผลิตที่สงครามแบบทดลอง
ยังไม่ได้ถามข้อมูลเขาขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละ
สัตว์ประหลาดขึ้นมา
ที่ไหนซื้อที่ไหน
ผลิตแบบสัตว์ประหลาดขึ้นมาแล้วมันก็ใช้ทดลองกับมนุษย์ แล้วก็มีพระเอกกับนางเอกเข้าไปแบบ ทำลาย
ที่ไหนคือ
ซื้อที่ไหน
ซื้อได้ที่ Ticket Melon นะครับผม
คนไข้ ฆ่ากัน
ทุกสาขา
แต่ภาคสองมีแค่7 ตอนมันก็แค่
ไม่เป็นออนไลน์หรือเปล่า นะครับผมก็อย่าลืมไปกดกันได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผม
โทรศัพท์
พรุ่งนี้ก็จะประกาศแขกรับเชิญกันแล้วก็ ถ้าสมมติว่ามีคนไหนที่โอ้ทุกคนแบบว่าพลาดไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมไปกด กัน แบบประกอบการตัดสินใจอีกรอบนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะ อยากให้มาดูผมมากกว่า นั่นแหละครับก็ โอเค Sending love
ฮัลโหลแม่ จ้า
อีเหี้ย
ว่าไงจ้า อ๋อไม่ ยังไม่ได้เข้าไปเช็คกันเลย
ทานยาอีกทีได้เลยครับผม
ตายจ้ะไปนาน
Okay, so if you are not have the ticket, you can go buy in Ticket Melon, okay?
น่ารู้ที่ห้องเลย
And I hope to see you all of you guys on 23 October.
เอออันนี้เขาน่าจะไลฟ์แต่ว่ามันอัดลง YouTube ด้วย
Sold out already. <laughs> Okay.